สวัสดีครับ นะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของตัว Operator นะครับซึ่ง Operator ที่เราได้กล่าวไปครั้งก่อนนะครับก็คือตัว Comparison Operator นะครับที่มันจะมีเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับมากกว่าแล้วก็มากกว่าเท่ากับใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของ Arithmetic Operator นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เช่นมีบวกลบคูณหารที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์มีเครื่องหมายมอดนะครับการหารเอาเศษ การหารไม่เอาเศษแล้วก็การยกกำลังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการใช้งานไอตัว arithmetic เนี่ยทำยังไงจริงๆก็ใช้งานไม่ยากเลยนะครับเช่นบวกลบคูณหารนะครับเช่น5บวก2ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ5บวก2ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7ใช่ไหมครับ หรือ5ลบ2นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3นะครับเป็นการบวกลบคูณหารทางคณิตศาสตร์ปกตินะครับ5หาร2ก็คือ 2.5 ใช่ไหมครับ หรือนะครับบวกลบคูณแล้วก็หารไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งคือการมอดนะครับ5% 2หรือ5 มอด2ตรงนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้คือ1นะครับก็คือการหารเอาเศษนะครับหมายถึงอะไรนะครับ2คูณ2ได้4ใช่ไหมครับบวก1ก็เป็น5ดังนั้นเศษ1นั่นเองนะครับตรงนี้ หรือ5มอด3นะครับก็จะมีคำตอบคือ2นะครับก็คือ3 1 3บวกอีก2เท่ากับ5นะครับตรงนี้คือเศษของมันนะครับ จากนั้นถ้าเป็น ตัว หารไม่เอาเศษ นะครับ5หาร2ไม่เอาเศษจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็คือมีค่าเท่ากับ2นะครับ2 2 4นะครับแล้วก็เศษ1เราไม่สนใจนะครับหรือว่า5หาร3นะครับตรงนี้จะเป็นยังไงก็คือมีค่าเท่ากับ1นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็คือตัวเลขยกกำลังนะครับยกกำลัง5คูณคูณ2นะครับก็คือ5ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ25นะครับ หรือนะครับ2ยกกำลัง2ก็จะมีค่าเท่ากับ4ใช่ไหมครับหรือว่า2ยกกำลัง3ก็มีค่าเท่ากับ8ก็คือ2คูณ2คูณ2ใช่ไหมครับตรงนี้2คูณ2คูณ2นะครับนี่คือผลลัพธ์ นี่คือตัวอย่างนะครับของการใช้งาน arithmetic operator นะครับทีนี้เนี่ยมันจะใช้งานยังไงนะครับเอามาใช้ในการคำนวณนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของเราเนี่ยเราจะเอามาใช้คำนวณนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะครับ เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคือกว้างคูณยาวนะครับ ในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมมันอาจจะต้องมีตัวแปรที่เราจะต้องกำหนดนะครับ ตรงนี้เขากำหนดไว้ว่าใช้ b คูณกับ h แล้วก็มีค่าเท่ากับ a ใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า statement นะครับ ทั้งหมดนะครับเราจะเรียกว่า statement แต่ทางฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า expression นะครับ expression นะครับทีนี้วิธีการเขียนสมการนะครับ หรือว่าเขียน statement เนี่ย ถ้าเกิดสมมติเรา เขากำหนดมาแล้วนะครับว่า a เท่ากับ b คูณ h เนี่ย เราก็พิมพ์ได้เลย a เท่ากับ b คูณ h นะครับ สัญลักษณ์คูณนะครับ ทีนี้เราลอง test กันดู ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เขาบอกว่า h is not defined แล้วก็บอกว่า name error อันนี้สังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าเราไม่ได้กำหนดตัวแปร h มาก่อน นะครับ มันก็เลยไม่รู้จักว่า h คืออะไร มันก็ error นะครับ ทีนี้ทำไม b ถึงไม่ error เพราะว่าเราเคยกำหนดค่าตัวแปร b ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ดังนั้นมันในตัว Colab เนี่ยมันยังเก็บค่าตรงนั้นไว้อยู่นะครับ ดังนั้นในทางที่ดีนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิด error เราก็ต้องกำหนดตัวแปรก่อนนะครับ เช่น b เท่ากับ 20 นะครับ หน่วยจะเป็นอะไร เช่นเป็นเซน เป็น นิ้วนะครับ เป็นเมตรก็ว่ากันไปนะครับ h ก็ควรจะมีหน่วยเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้นในการคำนวณนะครับ เขาบอกว่าเอา b มาคูณกับ h b มีค่าเท่ากับ 20 h มีค่าเท่ากับ 10 นะครับ เอามาคูณกันก็มีค่าเท่ากับ 200 เอามาเก็บไว้ที่ a นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่โชว์นะครับ เพราะว่าอะไร เรา b มาคูณกับ h แล้วก็มาเก็บไว้ที่ตัวแปร a นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยปริ้นตัวแปร a มาดูอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่านะครับตัวแปร a เนี่ยนะก็มีค่าเท่ากับ 200 ดังนั้น a ตรงนี้นะครับก็เปรียบเสมือน area นะครับ ถ้าเราจะเขียนให้มันเข้าใจนะครับ ก็เป็น area แบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นในการออกแบบหรือว่าวางแผนในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องกำหนดค่าตัวแปรนะขอโทษทีครับกำหนดชื่อของตัวแปรให้ถูกต้องนะครับ เราจะได้ไม่งงภายหลังนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ตรงนี้ height นะครับก็คือตัว h นะครับ b ก็คือ base ตัวนี้เขาบอกว่า 12 เมตรใช่ไหมครับ b เท่ากับ 12 height เท่ากับ 7 นะครับ area ที่ได้ก็ต้องเป็น 84 นะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเป็น m ยกกำลังสองก็คือเป็น square meter ใช่ไหมครับ ก็คือ 84 square meter นั่นเองนะครับคำตอบนี้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราจะทำการหา พื้นที่ของวงกลม ซึ่งพื้นที่ของวงกลมเนี่ยนะครับเขาบอกมาแล้วว่า area เท่ากับ pi r ยกกำลังสอง นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเลขยกกำลังเราเรียนกันแล้วนะครับว่าเราใช้เครื่องหมาย ตัวนี้ใช่ไหมครับ คูณนะครับสองครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาประยุกต์ใช้กันนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่านะครับ area เท่ากับ pi ใช่ไหมครับ คูณ r ยกกำลังสองเห็นไหมครับ ทีนี้สังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ยว่ากระบวนการมันจะทำตัวไหนก่อน จะทำคูณก่อนหรือจะทำยกกำลังก่อนนะครับ ถ้าเรายังไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราใส่เครื่องหมายวงเล็บ นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเราจะทำในวงเล็บ ก็คือทำการคำนวณ r ยกกำลังสองก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปคูณกับตัว pi แล้วก็มีค่าทั้งหมดเท่ากับเท่าไหร่ก็มาเก็บไว้ที่ area นะครับ ทีนี้แน่นอนว่าในการกำหนดตัวแปรเนี่ยนะครับ ค่า pi นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเป็นค่าคงที่นะครับ หรือว่า constant ใช่ไหมครับ เรารู้อยู่แล้วว่า pi เท่ากับ 1.34159 หรือถ้าไม่รู้ก็ต้องไปค้นหามานะครับ จากนั้นค่า r ก็คือ radius ก็คือรัศมีใช่ไหมครับ เราจะกำหนด r มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ สมมุติ r เท่ากับ 25 นะครับ ดังนั้นคือตรงนี้คือรัศมี นะครับ ถ้าไม่กำหนด r จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเกิด name error เหมือนตัวข้างบน เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดค่าตัวแปรให้มันใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ทำการปริ้นผลลัพธ์ออกมา นะครับ พื้นที่ของวงกลมนะครับ เท่ากับ 838 นะครับ ดังนั้นเราต้องมาดูกันก่อนนะครับ ว่ารัศมีของเราเนี่ยเป็นเมตรหรือเป็นอะไรใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราบอกเป็นเซนนะครับ ก็ 838 ตารางเซนติเมตรอะไรประมาณนี้นะครับ